กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน320 บาทนะกับเกมมาตองเว2ลูกรักของเรานั่นเองนะมาตองเวมาตองกำมาขออนุญาตไปที่ bet 5 บาทก่อนเลยก็แล้วกันนะ
等我諗下先。
แหม bet เริ่มต้นไง5 บาทมา ที่จริงปั่น 1 บาท2 บาทมันก็ได้นะแต่ว่าแบบ มันไม่ได้ลุ้นไงเฮียแต่ว่าปั่นเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย <coughs> ปั่นเยอะกว่านั้นไอ้เหี้ยลูกกูหมดโอ้ขออนุญาตขอโทษขออภัยเฮ้ยขอโทษขออภัยแล้วก็ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยให้ฟองหนึ่งที่พ่อหนุ่ม โอ้โหเฮียไอหนึ่งทีรู้เรื่องเลย ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็กูก็ไอชิบหายแล้วก็อีฟองโอ้โหเฮียไม่มา อะไรของกูวะเนี่ยเฮีย กูต้องไอใช่ไหมถึงมึงจะแตกให้กูเนี่ย เฮ้ยจังหวะนี้ไหลโอ้โหไม่มี โอ้วายมอสสาระทั้งสองตัวโอ้โหอะไรวะเฮ้ยพ่อหนุ่ม โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย เอ้ยพอยอดชายโอ้กว่าจะมาให้กันนะพ่อหนุ่ม มายังไงพ่อหนุ่ม รอบแรกขอแค่รอบโอ้โหรอบแรกไม่มาไอ้เหี้ยเลย คิดเลยกูรอบสองไม่มีด้วยรอบสามไม่มีสี่ไม่มีหรือเปล่าโอ้ยมีอยู่1 บาทโอ้โหยังไง ยังไงยังไงจังหวะนี้สองกลมไหลไปหนึ่งทีแล้วเอ้ยห้าช่องแรก เฮ้ยขอแค่ห้าเลยโอ้โหห้า โอ้โหดูห้าอะไรก็ได้นะช่องแรกนะโอ้โหอะไรวะ วายคู่ซะแบบเตรียมตัวแล้วอะห้าแม่งไม่มาสักตัวเลยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยรอบสุดท้าย โอ้โห15 บาท โอ้ยเหี้ยรถ10 ล้อขนเกลือคว่ำโอ้โห เชื่อมึงเลย ดูดิ ดูดิโอ้โหดูแตกธรรมดาเยอะกว่าไอ้เหี้ยดีเกม15 บาทกูโอ้โหเหลือจะเชื่อไอ้สัตว์ยังไงพ่อหนุ่มห้ากลมมาหรือเปล่าภาษาจีนช่องแรกพระโอ้โห ภาษาจีนไม่มาว่ะ เฮ้ยวายคู่อย่างหนีไหลภาษาจีนไปหนึ่งทีแล้วไหลโอ้โหสี่เหลี่ยม เฮียพวกตัวแพงๆเฮียมันออกยากจัดเลย โอ้โห มาพ่อยอดชายพ่อยอดตรงนี้กูจะใส่ยอดหน้ามึงก่อนละจังหวะนี้5 ขีดมาระเบิดไปหนึ่งทีแล้วห้าเฮ้ยสี่เหลี่ยมห้ากลมช่องแรกมาหรือเปล่าโอ้ไม่มีอะไรต่อ โอ้โหนี่ไง ยอดชายไหมล่ะมึง เกือบได้ใส่ยอดหน้าแล้วมา70 บาทดีกว่ามา โอ้โห พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม เอ้ยเอ้ยมาไหลอะไรโอ้โหดูวาย อุตส่าห์มาแล้วอะพวกมึงทำโอ้โหทำมะเขืออะไรกันวะเฮียไม่ตรงไม่แตกเฮียอะไรเลยโอ้โหเอ้ยต้องให้ได้ด่าไอสัตว์มา อยากเรืออีกล่ะขอร้องไอ้เหี้ยโอ้โห ยังไงยังไงพ่อหนุ่มโบจะจ่ายรอบแรกแต่อย่างนี้รอบไม่ไหลวะโอ้โหวายอุตส่าห์วายมาซ้อนกันอ่ะน่าจะอยู่คนละแถว มายังไงพ่อหนุ่มมาโอ้โห โอ้เอ้ยแตกเว้ย แล้วก็เลือกก็ภาษา5 ขีดไอ้เหี้ยนึกว่าภาษาจีน ตัวถูกไม่ใช่ตัวแพงโอ้โหทำไมตัวแพงมันไม่แตกวะ เลยไหลไปจังหวะนี้สอง สองช่องแรกไม่มี มา โอ้โห โอ้โหเอ้ย ห้าเอ้ยสี่เหลี่ยมมาจังหวะนี้ห้ากลมไหลไปหนึ่งทีแล้วช่องแรกโอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้โหวายทั้งสามตัวโอ้โหเฮีย โอ้โหมารอบสุดท้ายยังไง โอ้โหไม่มา เชื่อเขาเลยโอ้โห116 บาทโอ้โห เกินไป มา โอ้โหเฮียยังไงยังไงจังหวะนี้ไหลไหมสองกลม ไม่มีเลยว่ะไม่มีคงไม่มีคู่อะไรเลยเฮ้ยขออีกฟองหนึ่งพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มให้กูเลยว่ะเฮียพ่อเจ้าชายกูพ่อยอดชายกูจังหวะนี้วายคู่มาหนึ่งทีแล้ววายสามตัวมาอีกหนึ่งทีวายสามตัวมาอีกหนึ่งทีแล้วอะไรภาษาโอ้โห โอ้โห500เฮีย โอ้โหเยอะกว่าฟรีเกมกูสองรอบได้โอ้โหสามรอบแล้วเนี่ยโอ้โห ไอ้เหี้ยมาขออีกฟองหนึ่งขออีกฟองหนึ่งเลยมึงขออีกฟองหนึ่งโอ้โห โอ้ยเหี้ยเหลือเอ้ยฟองหนึ่งอยู่ไหนอีกฟองหนึ่งอยู่ไหน เอ้ยขอแตกแบบเมื่อกี้นะมึงไอ้เหี้ย โอ้โห มา พ่อเจ้าชาย ยังไงต่อพ่อเจ้าชาย ยังไงต่อพ่อเจ้าชายรอบแรกเหงารอบสองลอยสองไม่เหงาแล้วเว้ยจังหวะนี้ไหลอะไรไม่มีอีกโอ้ สามยังไง สามไม่ไหลสี่ไป สี่ไปจังหวะนี้แล้วก็ไหลห้าห้ามีหรือเปล่าห้าขีดโอ้โหห้าขีดไม่ตกลงมาเลยวะ ตกลงมาผิดช่องโอ้โหพระเจ้าชายกู มายังไงสามสองขีด ห้ากลมไหลไปหนึ่งทีแล้วสามโอ้โห สามมาทำไมวะทำไมไม่เป็นสองขีด โอ้โห ยังไง ยังไง เอ๋ยยังแตกอยู่จังหวะนี้ไหลไหมสองกลมไหลไปหนึ่งทีแล้วสองขีดมาหรือเปล่าสาม สองรอบสุดท้ายมา เฮ้ย รอบสุดท้ายโอ้โหเฮีย โอ้โหวันนี้ฟรีเกมสามรอบไอ้เหี้ยเกลือ เกลือทุกรอบเลยไหม มันก็แบบสองรอบมันก็ไม่เกลือหรอกแต่15 บาทนั่นเกลือแน่นอนแต่ว่า โอ้โหดู โอ้โหนี่เราดูแตกธรรมดาเฮียมันก็แตกเยอะกว่าอีกอะไรวะ โอ้โหเฮีย วันนี้ดู
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
หล่อนมีพิรุธว่ะเฮียกูพอดีกว่าวันนี้ หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม